คำเจอเนื้องอกที่เต้านมข้างซ้ายค่ะฝั่งซ้ายค่ะคำคำแล้วเจอค่ะตอนนั้นตอนตอนแรกที่คําเจอนี่ขนาดเท่าไหร่ฮะที่รู้สึกที่รู้สึกสองเซนแล้วค่ะประมาณสองเซนค่ะช่างใจตัดสินใจว่ามันคือมะเร็งละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะยังไม่ทันได้ไปหาหมอเลยนะค่ะเพราะว่ามันเป็นก้อนแข็งๆอะค่ะที่บ้านมีใครเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับไม่มีค่ะไม่มี รู้ตัวทําใจได้คแล้วยังไปหาหมอไหมฮะไปค่ะ,ะไปหาคุณหมอคุณหมอวินิชัยว่ายังไงคะคุณหมอก็ขอเจาะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนนะคะครั้งแรกพอตรวจเสร็จเขาไม่แน่ใจเขาก็ขอบอกมันไม่ชัดนะคุณหมอขอผ่าชิ้นเนื้อไปตรวจอีกพอผ่ารอบสองเอาไปตรวจบอกเป็นมะเร็งนอนโรงพยาบาลอีกสองวันได้เอาผลไปตรวจอีก ก็ <K ill ow> ขอผ่าอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามผ่าเอาก้อนเนื้อออกอนอนลงมาได้อีกสามวันบอกคุณอภพร,พรเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายนะคุณหมอขอาะต่อมน้ำเหลืองเอาอีกแล้วแล้วคุณหมอรอบสุดท้ายนะสีร่รอบ,รอบ,รอบแล้วบ้างเงี้ยแต่ไม่ได้ออกจากโรงพยายบาลเลยไม่ได้ออกนินยาวเลย,เลยตอนนี้เริ่มใจเสียยังหรือสสบายสบายรอบสุดท้ายผ่าไม่ได้ความดันขึ้นสองร้อย โถ้ยนึกว่าเจ๋งใจเสียเหมือนกันนี่เฉยๆค่ะแต่คุณหมอบอกคุณไม่ได้เฉยหรอกความดันคุณขึ้นสองร้อยก็แง่ละคุณหมอลอบพาไปสามรอบแล้วยังรอบที่สี่มาต่อมน้ำเหลืองอีกเป็นใครใครจะไปทนไหวล่ะใช่ไหมพอผ่าเสร็จก็จะต้องทําเคมีบําบัดถูกไหมฮะทําเคมีบําบัดกี่โดสครับกี่ครั้งคุณหมอบอกที่แรกคุณหมอ บอกว่า8ดครั้งค่ะแดครั้งที่จะต้องไปให้ใหคิมูมอ่าแลเสร็จแล้วพี่พี่ไปยังไงฮะพอไปได้ครั้งที่หครั้งที่เดหมอเลยบอกว่าพอแล้วแลวนะมันดีแล้วคุณหมอว่าอย่างเงี้แต่เข็มไปทําเข็มแรกก็ยังไม่ได้ทานบิมก็กลับมาอูปากเปื่อยอุจจระไม่ออกปวดหมดทั้งตัวประมาณ10กว่าวันค่ถึงฟื้น ก็คือเป็นอาการข้างเคียงของการให้คีโมให้คีโมค่ะอ่าฮะนั่นคือเข็ม<า>แรกๆเข็มหนึ่งเข็มที่หนึ่ง <K> erm เลยเข็มแรกค<า>่ะพอเข็มระหว่างเข็มแรกมาเข็มสองเนี่ยใครเป็นคนมาบอกว่าพอดีรู้จักกับพี่คนหนึ่งก็บ้านอยู่ข้างๆค่ะครัเขาเขาขายพิพัณฑ์นี้เขาก็เข้าไปหาเลยก็เลยเออไหนๆเราก็เป็นแล้วเราลองดูซิมันจะ มันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เลยลองทานดูพอไปให้เข็นที่ตอนที่เขามาบอกเนี่ยเขามาบอกว่าไงให้ทานเพื่ออะไรเราก็ได้ศึกษาอันนี้อยู่แล้วนะคะเปิดดูตามเน็ตตามอะไรก็มีหลายหลายตัวนะคะครับแต่มาเลือกตุกทานตัวนี้ดูคือรู้สรรพคุณมันเลยค่ะว่าว่าจะช่วยทําให้คุณภาพค่ะมันดีขึ้นค่ะใช่ไหมฮะะอก็เลยลองทาน แล้วลองทานสําหรับก่อนหน้าไปเข็มที่สองค่ะสักกี่วันฮะเข็มที่สองจะสามอาทิตย์ห่างกันก็ทานประมาณสองอาทิตย์นะคะประมาณสองอาทิตย์ค่ะถึงจะไปเข็มที่สองค่ะอ่าเข็มสองผ่านไปได้สามวันฟื้นค่ะสามสี่วันก็ฟื้นแล้วค่ะไม่ปากไม่เปื่อยปากไม่เปื่อยระบบขับถ่ายเป็นไง ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะอืจะไม่อุดจระแข็งอะค่ะอไม่ท้องผูกถูกไหมฮะรับประทานอาหารได้ได้มีคลื่นไส้อาเจียนไหมฮะมีแรกๆนะคะวันสองวันจะคลื่นไส้แต่ก็จะมียาหมอที่เขาหมอจะเตรียมไว้ให้นะคะพวายาแก้แพ้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนพวกนี้นะคะแล้วระหว่างนั้นก็ยังทานบีมไปด้วยทานนะคะเช้ากลางวันก่อนนอน เท้ากลางวันก่อนนอนสีสีเขียวสีเขียวอย่างละมื้อละสี่เม็ดละะมื้อละสี่เม็ดเลยนะฮะอาจารย์มากเกินไปไหมฮะไม่ไม่ครับไม่มากนะฮะอันนี้คือกรณีของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งคืออาจจะไม่จําเป็นแต่ไม่มากเกินไม่มีมากเกินครับอ่าฮะสี่เสร็จแล้วอีกกี่สัปดาห์ถึงจะต้องไปให้เข็มต่อไปฮะ สามสัปดาห์ทุกทุกสามสัปดาห์ทุกทุกสามสัปดาห์ก็จะไปจะไปจะไปจนไปถึงถึงสัปดาห์เทศที่เจ็ดหมอก็เลยบอกงั้นหยุดแล้วนะคะคุณเอาเจ็ดครั้งก็พอครั้งที่แปดไม่ต้องแล้วแต่ระหว่างนั้นเนี่ยไม่มีอาการอะไรที่ถูกปฏิเสธการให้กีโมถูกไหมคะเพราะสามสัปดาห์ก็ให้ได้สามสัปดาห์ก็ให้ได้ให้ได้ตลอดไม่มีพอหลังจากให้เสร็จก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ทำงานก็ได้ทำงานบ้านทำงานอะไรได้หมดเไยมีเปรียบเทียบกับเพื่อนที่ไปหาหมอคล้ายๆกันไหมคล้ายคล้า,ก,ลากันแต่เขาบอกว่าทําไมคุณแข็งแรงกว่าคนอื่นคุณเป็นอะไรคุณไปรับประทานอะไรมาอะไรทํานองนี้ก็เล่าให้เพื่อนฟังนะเพื่อนที่ไปหาหมอด้วยกันเ<ๆ>็บอกว่า ฉั้นทานในตัวเนี่ยสนใจไหมอย่างเงี้ยเนี่ยตะกอดนี่ชันอย่างงู้นอย่างนี้นี่พอชั้นทานในตัวนี้มาชันดีขึ้นนะอืมก็ให้เบอร์โทรศัพท์ให้อะไรให้เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่างอของของพี่พอาภาพรมีปัญหาผมร่วงไหมฮะนี่ค่ะตั้งแต่เข็มแรกสิบห้าวันแรกเลยสิบห้าวันแรกค่ะร่วงเยอะไหมฮะไปหมดทั้งหัวเลยโอ้นั่งอยู่เงี้ยลมพัดมันปิวออกข้างหลังเลย ฟังดูขำนะขำนะ <_ an starred> เริ่มใจเสียไหมฮะนิดหน่อยฮะโอ้โหสตรีเหล็กจริงๆนะเนี่ยเรามองลงไปเห็นพระท่านเดินมาท่านยังหัวโล้นทั้งปีเลยอยากให้ผู้ป่วยที่ต้องต้องเจอกับโรคมะเร็งนี้คิดอย่างพี่อาพอรนะ เออต้องเชิญไปให้บรรยายให้กำลังใจกับคนที่ป่วยเหมือนกันนะเพาใจใมันต้องมาก่อนอันดับแรกเลยทุกวันนี้ไปโรงพยาบาลน,นะคะคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยจะพาไปเป็นฟรีเซนเตอร์ทุกจุดทุกจุดทุกจุดนั่นเยี่ยมมากแล้วรู้แล้ว,ลวไม่กลัวหรอว่าถ้าเกิดผมมันไม่กลับมาก็เห็นกลับมาทุกคน อ๋อก็เห็นว่ากลับมาทุกคนแต่เราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรไม่อายด้วยหัวโ้นเดินไปเฉยเฉยจากกรณีอย่างนี้เนี่ยคุณภาพชีวิตถือว่าครับมีภูมิคุ้มกันที่สมบูรณ์คือตอนเนี้การร่วมด้วยช่วยกันระหว่างยาเคมีครับกับแคปซูลของเราที่ไปเพิ่ม ความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในการจัดการกับเชื้อมะเร็งกับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันทํางานร่วมกันแล้วประสบความสําเร็จนะครับผมผมเชื่อว่าถ้าไปตรวจด,ดูก็คงจะมันไม่ค่อยมีแล้วละ่ะไอเซลล์มะเร็งมันจะซ่อนอยู่บ้างอหรนะฮะแต่ถ้าเราใช้ยาที่ป้องกันแล้วไปป้องกันไว้ตลอดเวลาโอกาสที่มันจะโงหัวขึ้นมาก็คงจะไม่ค่อยมี นะครับก็คงจะต้องใช้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่ร่วมด้วยเช่วยกีโมเลกไปแล้วก็คงจะต้องเฝ้าระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นมาเพราะเรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วน่าจะาลบุคคลพิเศษที่พร้อมที่จะมีเซลลโปรตีกลายเป็นเซล์มะเร็งได้ซึ่งพิเศษอย่างนี้เราไม่เคยอยากจะได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องพยายามสร้างความพิเศษมากกว่าไปควบคุมไม่ให้ความพิเศษนั้นมา,มาทำให้ชีวชิวตเราเสียไป สำหรับมะเร็งนะคะมะเร็งนี้เกิดจากการที่ระบบควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์ภายในร่างกายผิดไปจากปกติเพราะฉะนั้นเซลล์ก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะคะเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาจากผลการศึกษาของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะคะเราพบว่าบิมสูตรสีเขียวเนี่ยสามารถเพิ่ม th1 ได้2เท่าเพิ่ม th17 ได้5เท่าและเพิ่ม th9 ได้2เท่า ซึ่ง t s ทั้ง3ตัวนี้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำงานดีขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายจึงสามารถจัดการกระเซลล์มะเร็งได้และนี่คือผลการวัดนะครับในห้องแลบของเรานะครับเราก็จะพบว่าคนที่กินแคปซูลสีเขียวนะฮะจะมี p h 1เพิ่มขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งแตน,นด้วยสีเหลืองนะครับก็ความสามารถในการจัดก,การกระสิงแบบของก็จะดีขึ้นในขณะเดียวกันครับ เมื่อเราวัด T.S.17 นะครับเราจะพบว่าเพิ่มขึ้น5เท่าทีเดียวในกลุ่มผู้ที่ใช้แคปซูลสีเขียว mm hmm. เมื่อเทียบกับกลุ่มที่แค่กินแคปซูลแป้งนะครับต่อปต่อมาครับเราก็ยังพบว่า T.S.9 เพิ่มขึ้นด้วยเพราะนั้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวแพชค่าในการจัดการกับเซลล์มะเร็งก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ mm hmm. นอกจากนี้ครับเรายังมีการศึกษาเกี่ยวกับน้ำพุดสูรบิมของเรามัน mm hmm. สามารถชะลออาการของมะเร็งได้เพราะเพราะว่า มันมีปริมาณสารมาตรฐานของ g m 1ที่สามารถทำลายผนังเซลล์ของมะเร็งได้อย่างประสิทธิภาพแล้วก็มีสารแอลฟาไฮดรอกซีแอซิดที่ดักจับกับธาตุเหล็กอิสระได้ทำให้เซลล์มะเร็งไม่สามารถเอาธาตุเหล็กไปใช้ในการเร่งการขยายตัวให้เร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายแล้วก็มีปริมาณมาตรฐานของแอลฟาไฮดรอกซีแอซิต ที่จะไปดักจับเอนไซม์ที่เซลล์มะเร็งต้องใช้ในการสังเคราะห์ไขมันให้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบของเยื่อบุผนังเซลล์นอกจากนี้ครับยังมีปริมาณมาตรฐานของสารโพลิแซกรายที่หยุดการแพร่ขยายของเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยจากการที่มีสารมาตรฐานของสารทั้ง4ในการทุกครั้งของการผลิตน้ำมุกสูตรบิมของเราก็สามารถชะลอาการของมะเร็งได้นะครับและนอกจากนี้เมื่อเราวัด ดูว่าน้ำมูกของเราที่ผู้บริโภคดื่มเข้าไปแล้วทําให้เม็ดเลือดขาวแต่ละเม็ดแ,แต่ละ TH เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรเราก็พบว่า TH1 จะมีมากกว่าหรือมีเด่นกว่า TH2 ซึ่งเป็นลักษณะของการเพิ่มภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งในร่างกายได้แล้วก็ยังมี TH9 เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นตัวที่เพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชรฆาตในการจัดการกับเซลล์มะเร็งได้เช่นกันนะครับเมื่อใช้ร่วมกันนะครับบิมสูตสีเขียวและน้ำมคุดบิมก็เสริมประสิทธิภาพกันแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดที่เราพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอเป a เรชันบินเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับเป็นอาหารไม่ใช่ยานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ไปออกฤทธิ์ในการจัดการกับอาการต่างๆโดยตรงแต่มันไปสร้างร่างกายให้มีภูมิคุ้มก<า>ันที่สมดุลแล้วร่างกายของเราก็จัดการกับอาการเหล่านั้นให้เป็นปกต,ต,ติด้วยตนเองนะครับรโดยธรรมชาติแล้วก็ปลอดภยัยไร้ผลข้างเคียง